ช่องนี้ก็พระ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 หมดเลยเฮ้ยทำไมทีวีมันมีแต่ช่องพระวะเนี่ย
หนูให้ช่างมาจูนน่ะเป็นช่องพับหมดเลย
โอ้โหอะไรวะดูดิมีแต่พระสวดทั้งนั้นเลยอะ
ก็หนูชอบฟังเสียงพระสวดมนต์น่ะ
แกชอบฟังเสียงพระสวดมนต์
จ้ะ
อาการหนักกันเนี่ย ฟังเพลงดีกว่า เอาเลยมีเสียงพระด้วยเฮ้ยพระนี่ก็มีพระอะไรเนี่ย ฟังแผ่นดีกว่าเว้ย แผ่นนี้ก็พระ แผ่นนี้ก็พระเฮ้ยแผ่นนี้ก็พระอะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่พระวะเนี่ย
หนูเก็บไว้เฉพาะซีดีพระสวด
จะบ้าเหรอนี่นี่อันนี้เลยนี่นี่แผ่นข้าเองเมกะแดนดิ้นกระจายนะเดี๋ยวฉันจะดิ้นให้มันไปเลย เมกะแดนทำไมมีเป็นพระเนี่ย
หนูไลฟ์ทับไปแล้ว
แกไลฟ์ทับเมกะแดนของฉันเหรอ
ซีดีที่จะอยู่บ้านนี้ได้อะต้องเป็นเสียงสวดมนต์เท่านั้นล่ะพี่
ตกลงแกชอบฟังเสียงสวดมนต์มาก
ชอบมากเลยจ้ะพี่
ทั้งชีวิตนี่แกจะอยู่กับเสียงสวดมนต์
จ้ะ
งั้นอยู่ไปเลย
เอาแล้วพี่จะไปไหนอะ
ไปจากแกเลิกกับแกไม่อยู่กับแกแล้ว
คุณพระช่วย แล้วเขาก็ทิ้งเธอไปจริงๆจากเหตุการณ์นี้ทำให้เธอเสียใจมากถึงกับฆ่าตัวตาย และการฆ่าตัวตายของเธอก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ไม่เป็นไรนะน้องนะ ถึงผัวมันทิ้งไปอ่ะน้องไปอยู่ห้องพี่เลยเออห้องเนี่ยพี่จัดไว้ให้น้องโดยเฉพาะไม่เคยมีใครอยู่มาก่อนมันเป็นห้องว่างพอดีน้องก็อยู่ห้องนี้ซะเลย อยู่แบบสบายสบายเลยนะน้องนะ
เนี่ยนะ ที่ที่เองจะให้พวกข้าตั้งวงกันเนี่ย
ห้องเนี่ยไม่มีคนอยู่ว่างมานานแล้ว พวกเราสนุกกันให้เต็มที่ไปเลยเพื่อน
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะขอส่งมา ให้น้ำใจ
ไปเอามันมันไปเอาดังๆไปเลยไม่ต้องเกรงใจมันเต็มที่ไปเลยเพื่อน เอาเอ็งหยุดจะไหมคนกำลังมันอยู่พอดีเนี่ย มึงจะร้องเพลงทำไมเสียอารมณ์หมด เฮ้ยจะลุกทำไมจะไปไหนกัน
เอ็งเต้นเถอะ
ข้าเต้นอยู่แล้วแล้วพวกเองไปใครจะร้องเพลงข้าเต้น อ้าวมึงไปกันหมดเลยเดี๋ยวกูจะเต้นใครเนี่ยไม่เป็นไรกูเต้นกับน้องก็ได้เต้นกับน้องก็ได้ เมื่อกี้นี่ไม่มีผู้หญิงนี่หว่า มา ไงไงเนี่ย เหมือนเป๊ะเลย
ร้องเพลงทำไม
ชอบ
ไม่ให้ร้อง
ไม่ให้ร้องแล้วให้ทำอะไรครับ
สวดมนต์
สวดมนต์
สวดเอา
เอาสวดเอา
อะระหังสัมมา
สัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา
สัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธังภะคะวา
ชาตินี้ก็ต้องสวดมนต์ตามผีแล้วเนี่ย
และแกก็ต้องสวดมนต์ตามผีอยู่ทั้งคืน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครเข้าใกล้ห้องนี้อีกเลย
โอ้ เออชอบอ่ะชอบ เช่าได้ปะเนี่ย
ได้
แล้วว่างอยู่เปล่า
ว่าง
และการตกลงเช่าก็เป็นไปด้วยดี นี่เป็นคืนแรกที่คนเช่าใหม่เข้ามาอยู่
เค ไปห้องน้ำเหรอ เค ทำไมไม่เข้าห้องน้ำบ่อยจังอ่ะ ว้ายอะไรอะพี่เข้าห้องน้ำเนี่ยออกมาจากห้องน้ำเนี่ยไม่ต้องต้องโอ้โหเสียงดังโวยวายปึงปังอะไรเนี่ยโอ้ยไม่เกรงใจคนหลับจะนอนเลยเดี๋ยวมันเหนียวเลย ฮะฮะ เอ้าแกอยู่นี่ แล้วใครอยู่นั่นวะ
ฉันเอง
ป้าป้าพี่พี่พี่ป้าคุณจ้าไปคุณจ้าช่วยด้วยอ่ะโอ้ยพี่พี่ตื่นแล้วโอ้ยตื่นอีนี่ก็หลับจัง สวดมนต์ผีกลัวสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดมนต์ได้ด้วยชอบฟัง
ว้ายไม่กลัวไม่กลัว อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อันนี้ก็ชอบ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อันนี้ถูกใจ ขอได้ค่ะ
ว้ายทำไมมันเข้ามาใกล้ๆเลยเลยเลยว้าวว้ายนี่นี่ไม่ต้องเจอชุดใหญ่พาหง
นี่ไม่ได้ฟังตั้งนานแล้ว
พาหุงสหัสสมัติพินิม โอ้ยทำไมไม่โกหกสวดมนต์เลยวันนี้อ่ะ
ชอบ
บ้าเลยว่าชอบบทสวดมนต์
สวดอีกสิจะฟัง
ไม่สวดแล้ว
ขอสักนิด
ฉันจำไม่ได้แล้ว
ทำยังไงถึงจะได้ฟังล่ะ
อยากฟังไปหาฟังที่วัดเลยพาสวดก่อน
หืมที่วัดเหรอ
เออโน่นเนี่ยพาเขาสวดตั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งเย็นสวดทั้งวันสวดทุกวันเลย
เออจริงด้วย พอจังเลยค่ะ
คุณพระช่วย บอกให้ไปวัดก็ไปจริงๆ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครเห็นผีผู้หญิงคนนี้ที่ห้องเช่าอีกเลย เธอไปอยู่ที่ไหนกันแน่